น้ำทุกคน ดูครับคลองน้ำ หาปลา ปลาน่าจะลายนะทุกคน ดูครับ กำลังจะมาเอาปลาที่ ปลาซิวน้อยขดบลายเลย ได้ดู โอ้สิพุ่นมันจอบขึ้นมานี่ ปลา โอ้ปลาซิวน้อยโคตรหลายปลาซิวน้อย มีอวนมาแจก ปลาซิวโคตรหลายปลาซิวน้อย อ๋อมีงัวเด้องัว อ๋อปลาซิวน้อยหลาย เกือบตก หอยจูบน้อยก็มี อ๋อธรรมศาสตร์เด้อนี่ อู้งัว <laughs> ธรรมศาสตร์บ้านเฮาเด้อพี่น้อง ลองน้ำ ของน้ำนะฮะ เดี๋ยววันหลังจะเอาแหมาติกสิบอ่าสิบเท่านี้ วันหลังจะเอาแหมาบานเท่านี้เด้อทุกคน ดูครับน้องยาวไปเลย ยาวเหยียดนะฮะน้อง อ้าไปไกลพุ่นเด้อ เอ๊ะร้อย โคตรยาวเลย